มันจะมาสู่เดี๋ยวในวันตี บ่ได้ขึ้นมาแล้วประเดี๋ยวจะเห็นให้แม่ขายหนาได้ลูก
แม่น้องน้องข่อยมันเป็นคนเรียบร้อยเลย
น้องเรียบร้อยน้องเรียบร้อย เย่น้องไปทัวร์เด้อเอาดีๆ
โอเคครับเอาเต้าลีโอเอามอนิเตอร์ฟังนี่ต้าวหยองเขาฟังขวาก็ได้
น้องลีโอ ขออีกรอบหนึ่ง ตอนนี้พร้อมกันกับน้องต้าวหยอง
เจ้าเป่าล้มเอามันเด้อ
เนี่ยก็
เจ้าเป่าล้มเอาหลานเด้อ
ขอกำลังใจลีโอหน่อยดังๆ
เอาต้าวหยอง
ขอกำลังใจต้าวหยองหน่อยดังๆ
เคยถือจอถือจอถือจอจอจออ่ะถือจอจะละละจอจอมันค่าเสียละเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว มันค่าเสีย โอ้ยมันนี่ตาตัวข้างในกับพ่อแล้วตัวข้างนอกออก
ยูเลียถือเสียไปยูเลีย
เอา
เออนั่นเนี่ย
สู่เขาเด้อลาบ้านเฮามันแรงเถอะดิทั้งกูแก้ว
ศิษย์เก่าน้องหาน
เออน้องหานวิทยาคุณแล้ว
ส่งเข้าประกวด ครับ น้องต้าวหยอง
จอ
นี่ นักมวยไหวกันแล้ว
เคยถือจอ ถือจอ
เฮ้
ถือจอจะละละจอจออ่ะถือจอจะละละจอจออ่ะถือจอจอจออ่ะถือจอจะละละจอมอบมอบมอบถือจอถือจอจอจออ่ะถือจอจะละละจอจอมอบละมอบมอบถือจอ ถือจอจะละละจอจอถือจอเอ้ย โอ้ยเจ็บโต๊ะข้างนอกไว้ เอาไป
ไม่ต้องก็ได้ลูกกู
เฮ้ ถือถือจออ่ะถือจอจะละละจอจออ่ะถือจอจะละละจอจออ่ะถือจอจะละละจอจออ่ะถือจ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 อ ตาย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 อีเท่าไอซียู ปอแจ๊ตึงอยู่สารปอแจ๊ตึง เดี๋ยว ถามเนี่ย
ว้า
อันห้องนี่เสียใจติ
กูดีใจเขาสี่กู โอ้ มึงเห็นแบบนี้บ่ได้เลยโอ เท็ดดี บางลามันเป็นใจในเนี่ยลูก
ไปแล้ว ปอด
ลูกชายคอยปวดปวดแล้ว เอียก่อ
ไม่ได้เดาโดน
ได้เดาเราเป็นรู้สึกยังไงล่ะมันมีไอ้ปะ
โอ้ยจุก
จุก คนที่จุกต้องเป็นบอสนุเลย
จุกอยุ่น้องลิโอทำถึง
เอ้ย หาส่วนเต้ายองครับต้าวลีโอครับผมเอาไปแล้วนอกไปอย่าเป่าเบี้ยด้วยไอลองแล้วแล้ว เอาพอล้มห่างเรามันโอ๊ย เป็นตั้งไหนดอกเนาะ
เป็นจังไดพี่น้อง มักทีมไหน
พี่น้องมักกาฬสินธุ์หรือว่ามักอุดร
โอ้ยเนี่ยมันไก่เนาะแม่ข่อยผู้แล้วกาฬสินธุ์
เอาคือ พี่น้องอยู่หน้าห้างก็สิคิดอยู่นี่เนาะโอ้ยกูอยากเป็นไม่ใช่โดดสู คือที่จ้าที่จ้าที่จ้าจ้าจ้าคือที่จ้าที่จ้าที่จ้าจ้าจ้าคือที่จ้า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  คือที่จ้าใหญ่มาในคนแล้วก็ตามสั่งมันบอกหักสั่งมันบอกหักจังก็ถอยลงเพียงชีวิต ไม่ห้ามทันแล้ว สดสวดสบายนะครับพี่น้องครับผม ไปไปพักผ่อนบัดนี้ ยกเว้นเต้าเวียบกับเต้าเมฆ
คือเจเขาไปสองคนฟังนี่กับมี่
เอาแดนเซอร์เขาเป็นคนมีความสามารถ
สามารถเรื่องไหนคะ
สาม
เต้นเต้นอย่างเดียวก็ได้เตี่ย
เต้นอย่างเดียวบ่ได้ครับ
เฮ็ดอย่างน้ำเนี่ย
ต้องลองได้พร้อม
ลองได้พร้อม
แม่นครับ
ปาดเบาอยู่นี่สองคนนี่ร้องเพลงก็เป็น
เฮ้ยก็ลองเป็นแล้วเนาะ แต่ว่ามันสิมีไอ้บ่เท่านั้นล่ะ ไหวบ่ล่ะไหวบ่หันหันบ่ไหวใส่แม่ทับขึ้นก่อน ไหวบ่
ไหว
ไหวบ่ เอาเอาไม้ให้น้องดูล่ะ ฝากเป็นพระเอกน้อยอีกสักสองคนเด้อพี่น้องเด้อสดสวดเอาลูกเอาเต่าเนี่ยครับมามานี่ ลองพุละเพลงสองเพลงบันนี้สิให้แม่ทับขึ้นมาหาพี่น้อง แต่ว่าแฟนคลับแม่ทับมาไหล ขอเสียงแฟนคลับดอกเหมยนะครับ โอ้ เราจะว่านายื้อเหมือนเรามาตะโดน เอาบังลาลองเพลงพี่น้องฟังนะครับจากคนละเพลงสองเพลงสามเพลงเอาแล้วก็พอครับดอกเหมยเพญนภาสมสุขนะครับกับลูกชาวนาแบนครับ
เอาส่งก่อนลองก่อนรับนะครับเด้อ ยังจำได้ไห ผู้บ่าวหัวไกลไกลหนตาพี เจ็บปวดได้ดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วจะลืมรักเรา เจ้าถึงและนางสมเศร้า ฝากความเหงา ใส่พาน มา และขอ ให้สุขีมัน ขอให้อยู่นำกัน อย่ามีมือมาลาย บุญ หักของนาง ยาสุมีบอนวุ่นบุญใจสั่งห่วมบลาย น้องจะได้จากอาย น้องจะได้จากอายสายแน่นทอง บ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ ก็เลยฝืนผู้อื่นเอา ไปนอน สองเอ เอาจวบพี่น้องจวบ น้องเต้าเอฟที่ระเบียนขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวหนองหานสุขุสุขคนครับ ฝากดวงใจสอดเอาไว้กลีบทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสงเหลืองร้อนหัวใจพี่ทั้งสี่ห้องจะเบิดมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงโดดีเกียรติคุณพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเธอ เมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงบอกมีแววลับขึ้นวันใหม่แสนอาลัยก็ได้แต่พรละนอนไหนเสมอนวันคิดย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นประสงค์สันโตดังผู้เดียวฟันทางลาเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไป ยิ่งปวดหัวใจเมื่อแม่ขับมาทุกที ไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เถิดนะน้องแก้ว เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาถูกเขาคันเนื้อนวลคงสุขี รักน้องรักถูกรักน้องคนดี มือน้องพี่ก็ยี่ใจ พี่แหลกลา ทานตะวันจะอยู่ในทาน ตะวัน สันวานขโมดพระเขาวินบอลและใจเขาคงเปลี่ยนเขาเลื่อนละหายละไปสิ่งบ่เหลือแม่เก็บเลือเขาคงเสียพวกเขาเอาสะเดือละส่วนละบ่มีแนวเปลี่ยนเงินของใดก็ยังมีพ่อแม่ที่ใจเป็นแผลก็ยังมีบ่ส่วนละบ่หายแสงตอนแม่นนักน้องหนาปอมบันไดแม่นนักน้องหนาปอมบันไดแต่ว่าใจยังกินลงบ่มีบางให้ฝันสะอาด ที่คน ไกล ขอบคุณน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ เอาสาวโสดโซนเสียงได้แล้ว